ใครจะกล้าดังโวยวายกับชอนล่ะคะเพราะว่าชอนเป็นคนของเจ้าของรายการนะคะ ใครอ้าวเฮ้ย ไม่ได้ยินไงที่พูดอยู่เนี่ยก็ก็เป็นของเจ้าของรายการเนอะ
ถ้าไม่ใช่อรชรนี่ผมไม่ให้นะ เออ
เอ่อคงจะได้ยินได้รู้กันแล้วนะคะว่า จริงอย่างที่เขาพูดกัน
คุณอรชรอยากจะให้กำลังใจคุณทะเลหน่อยไหม
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เอก็ว่าอีกไม่เอาหรอกไม่อยาก
ผมไม่เคยว่าเลย
สายตาพี่บ่งบอกนะ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ก็ชอบเป็นคนเกรงใจพี่เอไงนะดู ดูทะลุถึงแว่นนะคะ
คุณอู๊ดฮะจัดการยังไงดีฮะ
กระทืบครับพี่ครับ โอ๊ยตกเองก็ได้วะ
เอาทำไมคุณอรชร
ไม่มีอะไรค่ะคุยอยู่ก็ไม่ซื้อคุยอยู่ก็ไม่ซื้ออยู่ค่ะ นี่มันบ้า